สวัสดีค่ะ พี่ไรเดอร์ทุกท่าน วันนี้พบกับ ShopeeFood English Room ภาษาอังกฤษง่ายๆ ภายใน 5 นาที ในชีวิตประจำวันของพี่ไรเดอร์เมื่อต้องออกไปส่งอาหารให้ลูกค้า บางสถานการณ์พี่ไรเดอร์อาจต้องเจอกับลูกค้าหลากหลายแบบ และหลากหลายเชื้อชาติ วันนี้ทางเรานำภาษาอังกฤษที่พี่ไรเดอร์สามารถใช้ในการทำงานได้ และเรียนรู้ได้ง่ายภายใน 5 นาที มาแนะนำให้พี่ไรเดอร์ ShopeeFood ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ หากพี่ไรเดอร์ต้องการแนะนำตัวกับลูกค้าให้พูดว่า I am a rider at ShopeeFood ฟังอีกครั้งนะคะ I am a rider at ShopeeFood แปลว่าผมเป็นไรเดอร์ของ ShopeeFood ครับ เมื่อต้องการยืนยันออเดอร์กับลูกค้าอีกครั้งให้ถามว่า Do you confirm the order? ฟังอีกครั้งนะคะ Do you confirm the order? แปลว่า คุณยืนยันออเดอร์ที่สั่งใช่ไหมครับ เมื่อได้รับการยืนยันออเดอร์จากลูกค้าแล้ว พี่ไรเดอร์ต้องการยืนยันสถานที่จัดส่งให้ถามว่า I would like to confirm the location to deliver your order. ฟังอีกครั้งนะคะ I would like to confirm the location to deliver your order. แปลว่าผมขอยืนยันสถานที่จัดส่งของคุณหน่อยครับ หากพี่ไรเดอร์หาที่อยู่ไม่เจอ หรืออยากให้ลูกค้าบอกเส้นทางที่ถูกต้อง พี่ไรเดอร์สามารถบอกลูกค้าว่า Could you please tell me the direction to your place? ฟังอีกครั้งนะคะ Could you please tell me the direction to your place? แปลว่า คุณช่วยบอกเส้นทางผมหน่อยได้ไหมครับ จากนั้นเมื่อพี่ไรเดอร์ได้รับอาหารจากร้านค้า และกำลังจัดส่งออเดอร์ให้ลูกค้า หากใกล้ถึงแล้วให้พี่ไรเดอร์พูดว่า I will arrive in 15 minutes. ฟังอีกครั้งนะคะ I will arrive in 15 minutes แปลว่า ผมจะไปถึงใน 15 นาทีครับ เมื่อถึงสถานที่จัดส่งให้พี่ไรเดอร์พูดว่า I arrive. ฟังอีกครั้งนะคะ I arrive แปลว่า ผมถึงแล้วครับ ให้พี่ไรเดอร์ถามลูกค้าว่าต้องการให้วางอาหารไว้ที่ล็อบบี้เลยไหม พูดว่า Would you like me to leave your food order at the lobby? ฟังอีกครั้งนะคะ Would you like me to leave your food order at the lobby? แปลว่า คุณจะให้ผมวางอาหารไว้ที่ล็อบบี้เลยไหมครับ เมื่อจบงานแล้วพี่ไรเดอร์สามารถบอกลูกค้าว่า Please rate me 5 star. ฟังอีกครั้งนะคะ Please rate me 5 star เพื่อให้ลูกค้าให้ 5 ดาวกับพี่ไรเดอร์ค่ะ และหากเจอร้านที่ขายดี มีคิวเป็นจำนวนมาก ให้พี่ไรเดอร์พูดว่า The queue at the restaurant is long. Please wait. ฟังอีกครั้งนะคะ The queue at the restaurant is long. Please wait. แปลว่า คิวที่ร้านอาหารยาวมากเลยครับ โปรดรอสักครู่ครับ หากพี่ไรเดอร์เกิดอุบัติเหตุกระทันหันให้พูดว่า I'm sorry, I got in an accident. ฟังอีกครั้งนะคะ I'm sorry, I got in an accident. แปลว่า ผมขอโทษครับ ผมเกิดอุบัติเหตุครับ ShopeeFood หวังว่าพี่ไรเดอร์จะสามารถนำประโยคภาษาอังกฤษไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ ใครที่อยากได้คำอ่านภาษาอังกฤษ สามารถกดดูในแคปชั่นได้เลยค่ะ ครั้งหน้าอยากให้สอนภาษาอังกฤษเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ วันนี้ English Room ขอลาไปก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ